ไงคะทุกคน นี่ฉันเอง หญิงสาวที่เย็นชาที่สุดในโลก และนี่คือตัวตนอันร้อนแรงของฉันเอง ฉันไม่รู้ตัวเลยว่าในไม่ช้าตัวตนทั้งสองจะสลับกัน และมันจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล
This is me, always by myself. I'm living free, but no one's round to ask for help. And this is me, I'm myself and me. Loneliness is what keeps me company.
ไงซูเธอต้องรีบมาที่งานปาร์ตี้ริมสระนี้ด่วนเลยนะ เย้ ปาร์ตี้ เออ คือว่าฉันอยากไปอะนะ แต่ฉันมีงานต้องทำเยอะเลย แต่หนุ่มที่เธอปิ๊งอยู่นี่ด้วยนะ อีกสิบนาทีเจอกัน ปาร์ตี้ โอ้ซู ดีจังที่เธอมา หวัดดี ทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ล่ะ ฮะ แต่ว่า
สวัสดีครับคุณสวยเต้นรำกันหน่อยไหม ทำไมเย็นชานักล่ะทำตัวตามสบายสิแล้วก็
ถอนี่ออกซะ
ทำไมฉันไม่ร้อนแรงเหมือนสาวคนอื่นบ้างนะ เธอเรียกฉันเหรอสื่อ อะไรอ่ะ แอมมีเครื่องสำอางปะเนี่ย นี่ล้อเล่นหรือไง ว้าว ทีนี้เธอพร้อมแล้ว ว้าว ขอเวลาแป๊บ
อย่าทำแบบนี้อีกเชียวนะ
รีบไปกันเถอะ ลุยเลย อู้ เอออืม เออ มาลองเต้นกันดูไหม
ได้สิครับ
Can I dance for you? You, would that be cool?
สู้เธอโอเคไหมน่ะจ้า โอเค งั้นฉันขอถ่ายรูปเธอนะ
เย้
ก็ได้จ้ะ เจ๋งไปเลยซูยังกับนางแบบแน่ มาเพิ่มบรรยากาศความหวานกันหน่อยดีกว่า ดูสิเธอน่ารักมากเลย
โอ้ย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 
ให้ฉันช่วยนะคะ
ขอบคุณครับ ซูคุณจะกลับแล้วเหรอ
โอเค เธอเคยกอดผู้ชายมาก่อนหรือเปล่า ก็คุณพ่อไง โถที่รักมาให้ฉันสอนนะ
Feel free to ask any question. When you heart there are no measures. Open your arms and go closer. Put your hands over his shoulders. Exactly.
<laughs> คุณนี่น่าค้นหาจริงๆ
<laughs> ผมว่าผมชอบคุณ พรุ่งนี้ไปเที่ยวชายหาดกันไหม ดูสิ เขาส่งข้อความมา ฉันชอบคุณเหมือนกัน แล้วก็อยากไปชายหาดกับคุณ และ นี่จะบ้าเหรอ ใครเขาทำแบบนั้นกัน ยังไม่รู้สิ ไว้ค่อยว่ากันนะ แต่นั่นไม่สุภาพเลยนะ ใช่ แต่เดี๋ยวคอยดูลูกตือเขาแล้วกัน แต่เธอต้องวางท่าไว้จนพรุ่งนี้นะ ว้าว <gasps> อ่า ฉันบอกแล้ว กินให้อร่อยนะ แต่ฉันไม่ชอบพิซซ่าร้อนๆ ในนี้ร้อนจัง นอนไม่หลับเลย ฉันแข็งตายแล้ว พอเถอะ คิดอะไรออกแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าห้องน้ำจะไม่ว่างแฮะ ช่างมันเถอะ ยังอุ่นไม่พอเลย ทนอาบได้ไงเนี่ย ทำอะไรอยู่หรอ ล้างหน้าด้วยน้ำแข็งน่ะ น่าจะได้เด้งๆไง ขอลองบ้างได้ไหมเอาสิ ดูสิหน้าฉันเด้งจริงๆ น้ำแข็งฉัน นี่สูทำกันบ้านมาให้ฉันหรือยัง โทษทีฉันลืมน่ะ
อะไรนะ หมายความว่าไง การบ้านฉันอยู่ไหน ฮะ
เออ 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 เธอต้องรู้จักปกป้องตัวเองด้วยสิ
นักเรียนเป็นไงกันบ้าง โซ
ว้าวเขาดูร้อนแรงมากเลย ช่วยฉันที
เธอขว้างของใส่ฉันทำไม
ตอบสิซู เออ เร็วสิซู
ตอบฉันมานะซู
เห็นไหมเขาน่ากลัวที่ไหนล่ะ
ตลกมากกันเลยไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องไปหรอกวันนี้เรามีเดทกันนะ อากาศเป็นใจจริงๆ
หวัดดีสาวเลิกลักของผม
สวัสดีค่ะ ไปอาบแดดกัน
เราไปกันเถอะ
โอ๊ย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  ร้อนจัง
คุณโอเคนะ
ค่ะแต่เราไปหาไอศครีมทานกันดีไหมคะ
ทุกอย่างที่คุณต้องการเลย
ฉันไม่ค่อยถูกกับไอศครีมเท่าไหร่งั้นไว้เจอกันที่บ้านนะ โอเค
คุณพูดกับใครเหรอ
ไม่มีอะไรค่ะ ห้องนี้ต้องการการแปลงโฉมใหม่สักหน่อย คอยยังชั่ว <gasps> โอ๊ยตายแล้ว
โอ้พระเจ้าซูห้องของคุณสุดยอดไปเลย
ตาคนนี้ตาถึงจริงๆแต่ทำไมล่ะ
คือมันรกนิดๆร้อนแรงหน่อยๆ และดูพวกสีแดงเพลิงพวกนี้สิ จริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบผู้หญิงน่าเบื่อน่าเบื่อเท่าไหร่นะ มานี่สิครับที่รัก
ได้เวลาจูบแรกแล้ว ฉันเป็นผู้หญิงน่าเบื่อ
ไม่คุณไม่ใช่เลย
ใช่ออกไปได้แล้ว
โอเคโอเค
ฉันช่วยเธอเต็มที่แต่เธอทำทุกอย่างพังออกไปเดี๋ยวนี้แต่นี่มันห้องฉัน ห้องฉันชีวิตฉันด้วย <gasps> กลับไปโลกของเธอได้แล้ว ไม่นะ ไม่ เธอกล้าดียังไง ฉันคือเพื่อนคนเดียวที่เธอมีนะ ขอโทษนะ แต่ว่าเราต่างกันเกินไป
This is me. Yes, I'm always by myself, but look, I feel free. This is who I am and who I will be. This is me. My loneliness ain't killing me. It's who I am and who I'll be.
มองอะไร กดติดตามสิ